พ่อ
นี่แกจะทำอะไรอ่ะนี่อยากจะไปขโมยนี่ไง แกจะเอาของพวกนี้ฉันทำอะไรเนี่ยฮะ
ปูจำเป็นต้องใช้อะพ่อปูเดือดร้อนอยู่อะ
ฉันไม่ให้แล้วแกเดือดร้อนอะไร
พ่อไม่เข้าใจหรอกปูเดือดร้อนอยู่จริงๆอะ
ไหนบอกมาสิ จะเป็นยังไงจะไปใช้ทำอะไร
ที่พ่อไม่ยอมให้ปูเนี่ยพ่อจะเก็บไว้ให้อีนี่ใช่ไหม
ฉันจะให้ใครเป็นเรื่องของฉัน นี่แกไปอยู่กับแม่ไม่เท่าไหร่ นี่อาจจะไปขโมยเหรอ
ไอ้ปู ไอ้ปูเป็นไงบ้างวะสำเร็จไหม
มึงโดนพ่อตบมาเหรอ
พ่อมึงจับได้แล้ววะปู
พวกมึงไม่ต้องรู้หรอก เอาเป็นว่ากูหาเงินมาได้ละ
ไม่ต้องห่วงเว้ย มีเงินซะอย่าง เดี๋ยวกูกับไอ้โจ้จัดการเอง ไปรีบกลับกรุงเทพกันดีกว่ามึง ไอ้เชี่ย มึงโดนตำรวจจับไปหมดแล้วทำไงดีวะมึง
กูไม่รู้เหมือนกันแม่งหายไปไหนหมดวะ
จะทำยังไงดีวะมึงอย่างนี้ไปซื้อของที่ไหนอะมึง
กูว่าไม่ไหวแล้วแต่
มึงเราจะทำยังไงดีอะ
ใจเย็น
มึงมึงคิดหน่อย
กูคิดก่อนกูคิดก่อนให้กูคิดก่อน
มึงเราจะทำยังไงกันดีอะมึงคิดดิ
แปมใจเย็นแปม
มึงมึงคิดดิวะ
ใจเย็นใจ ใจเย็นแปม
กูไม่ไหวแล้วว่ะ ยังไม่หายอยากเลย
มีดมบุญแล้ว
ก็เวลามีของอ่ะพวกมึงก็เล่นกันไม่บรรยาบรรยัง แล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
กูไม่อยากลงแดงเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะเว้ย โคตรทรมานเลย
แล้วมึงไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอวะไอ้ปู
ทำไมกูจะไม่รู้สึกล่ะ กูแค่ กำลังคิดเรื่องวันพรุ่งนี้อะ พวกเราจะเอายังไงกันต่อดีอะ อยากจะเลิกยา ก็เลิกไม่ได้ จะไปขายของก็ไม่ได้เรื่องอีก แถมเงินที่มีอยู่อะ มันก็จะหมดแล้วนะเว้ย
มึงพูดเหมือนให้พวกกูแยกย้ายกันกลับบ้านเลยวะ ยังไงกูก็ไม่กลับ เขินกูกลับตอนเนี้ย กูโดนพ่อกูกระทืบตายห่าแน่
พวกมึงอย่าเพิ่งโวยวายกันไปได้ปะ เอาตัวรอดจากการเสี้ยนยาคืนนี้ให้ได้ก่อน พรุ่งนี้มันต้องมีทางออกแน่นอนเว้ย
ไอ้โจ้พูดถูก พวกมึงอะไม่ต้องคิดมากเรื่องเงินหรอก กูยังพอหามาช่วยได้
แม่แค่รู้ว่าคงให้ปูอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปไม่ได้
ที่พ่อไม่ยอมให้ปูเนี่ยพ่อจะเก็บไว้ให้อีนี่ใช่ไหม
ฉันจะให้ใครเป็นเรื่องของฉัน นี่แกไปอยู่กับแม่ไม่เท่าไหร่นี่อาจจะเป็นขโมยเหรอ
นี่ไงเบ๊
แล้วไง
ไม่มีคนอยู่วะ
มาแล้ว
มาทำอะไรกันแต่เช้าอ่ะ
เอ่อ
อ๋อคือหนูกับเพื่อนอยากมาตกปลากันนะคะ อ๋อเพื่อนเพื่อนอยู่นู่น
คือแฟนผมเขาอยากตกปลาผมเลยมาสอนให้ครับ
มีคันเบ็ดมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้พกอะไรมาเลยค่ะ
ห้องเบอร์สองนะ คันเบ็ดอยู่ทางโน้นน่ะ ไปเลือกเอาเลยชั่วโมงละแปดสิบบาท
มึงว่าจะได้ปะวะ
กูกลัวโดนจับได้ว่ะ
ได้ไหมเนี่ยมึง
แป๊บนึงดิ ได้แล้วเนี่ย ปูมองหาอะไรวะ
กูเคยเห็นพี่หลุยเขามานั่งทำอะไรไม่รู้ตรงนี้เว้ย กูว่าเขาอาจจะเอายามาซ่อนอะ
ไหนอืม
ตรงนั้นอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
แป๊บนึง เฮ้ย
นี่ไอ้หลุยไม่อยู่ก็ยังทิ้งมรดกไว้ให้ปู่อีก
อืม ดีแล้วป่ะ น้องทำให้หายเซียนได้อีกหลายวัน
หลายวันเหรอ กูว่าได้เป็นอาทิตย์เลย
มึง
แม่งยังกระถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยว่ะ
แต่กูเก็บที่เหลือไว้เอง กูกลัวว่าอยู่กับพวกมึงอะไม่กี่วันก็หมด
ดีแล้วมึง มึงเก็บไปเลยนะ ไอ้สองตัวเนี้ยแม่งเล่นหนักขึ้นทุกวัน
ไอ้เฮียเงาะพูดอย่างกับมึงไม่เล่นอ่ะ
มึงอย่าดุกูดิ
แต่กูเห็นด้วยกับไอ้เงาะนะเว้ย
ว้ายเหี้ยมึงก็ไปเข้าข้างมัน แล้วถ้าไอ้โจแอบเล่นคนเดียวอะ
โหยแปม
กูว่าคืนนี้ต้องจัดหนักแล้ววะต้องทำให้ปูลืมไอ้หลุยให้ได้เลย
เออพวกมึงจะไปไหนก็ไปกันเดี๋ยวกูอะเฝ้าของเอง
แดกมึง เฮ้ยปู นี่มึงจะนั่งที่นี่ทั้งคืนเลยเลยไง คืนเนี้ยมาที่นี่เพื่อมึงเลยนะเว้ย กูรู้ว่ามึงคิดถึงพี่เขา มันจะไปทำอะไรได้วะมึง ไอ้ปูมึงตามกูมานี่ อ้าว พวกมึงไปไหนกันน่ะไปฉี่ไปปะล่ะ ไปเถอะ ไปไป พวกมึงเป็นอะไรปะเนี่ย เอาเปล่า
เดือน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 เดี๋ยวก่อนฟังแม่ค่ะ
แม่ทำไมทำแบบนี้อีกแล้วหนูขอโทษ
ลูกเดือนไปทำอะไรมาลูก คุยก่อนพูดกับแม่
อะไรไม่ต้องช่วยแบบนะไม่ต้องช่วยเพื่อนเดือนนะ
ไม่เอาคุยกับแม่ก่อน
พี่เดือน พี่เดือนเป็นอะไร พี่เดือนเป็นอะไร ไอ้โจ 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 ไอ้โจมึงเป็นอะไรวะไอ้โจ ไอ้โจมึงเป็นอะไรวะไอ้โจมึงตื่นดิวะ ไอ้โจ ไอ้โจได้ยินกูไหม ไอ้โจมึงตื่นขึ้นมาดิวะ ไอ้โจ ไอ้โจตื่นดิวะโจ มึงเป็นอะไร โจมึงตื่นดิวะ ไอ้โจมึงตื่นดิวะ ไอ้โจ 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 ไอ้โจ
พี่ดาบพี่ดาบอยู่ไหม
เอ้ยเอ้ยอย่าเรียกไว้มันดื้อๆเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแป๊บนึง
เร็วๆ
เออ เอ้ายาว มาเรียกอะไรอะดึกดื่นป่านนี้
ไอเดือนมันมาบอกฉันให้ไปช่วยไอ้แปมไอ้แปมกำลังแย่แล้ว
แปมเอ๊ะแปมอยู่ไหน
นี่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 อยู่ที่เทคนี่นะหรือไม่ก็อยู่ที่ห้องเช่าที่แฟลตเนี้ย
ขอบใจนะยาว
เกิดอะไรขึ้นกับไอ้แปมมัน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ไม่น่าจะใช่เรื่องดีแน่
พี่ไผ่ พี่ไผ่ พี่ไผ่ช่วยด้วย พี่ไผ่ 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 พี่ไผ่ไปรอด้วยเราไม่อยากตาย
ฮะ
เราอยาก พี่ไผ่ช่วยเราด้วย
ใจเย็นเงาะ ใจเย็น ไม่เป็นไรแล้วเงาะพี่อยู่นี่นะพี่อยู่กับเงาะแล้ว เงาะบอกพี่มาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ต้องกลัวแล้วเงาะ
แปม แปม กลับบ้านเถอะลูก กลับบ้าน กลับบ้านเราลูก
ไม่แบบไม่กลับ
ทำไมอะลูกกลับบ้านเรา
แบบจะอยู่กับโจ้พ่อ
โจ้ตายแล้วนะลูก กลับบ้าน
พ่อยังไม่ตาย
โจ้ตายแล้วลูกกลับบ้าน
โจ้ยังไม่ตาย
พ่อบอกให้กลับบ้านนะลูก
จะอยู่กับโจ้พ่อไม่เอาแบบไม่ไป
กลับบ้าน
ไอ้โจ้
บ้าน
ไอ้โจ้
กลับบ้าน
อยากเลิก ไม่อยากตายเหมือนไอ้โจ้
เงาะคิดดีแล้วนะ พี่เชื่อว่าเงาะทำได้ เราเพิ่งเริ่มต้นกับมันน่ะ เราต้องเอาชนะมันให้ได้เงาะ พี่จะ อยู่คอยช่วยเงาะตลอดเลย
ต้องทำให้ได้
เงาะต้องสัญญากับพี่นะ ว่าเงาะจะไม่กลับไปหามันอีก แล้วถ้าพวก ปูกับแปม ยังไม่ยอมเลิกอะ
ถ้าเงาะเลิกได้ เขาอยากกลับบ้าน
ก็เหมือนเรือน้อยฝ่ามรสุม ก็เหมือนดังว่า
น้องๆผู้ปกครองมารับตัวแล้วค่ะ
ขับปลิวตามลมมีความทรงจำคือความคืนคงใครกันจะทนให้ชีวิต
พ่อไม่คิดเลยนะว่าแกมาอยู่กับแม่แกไม่กี่เดือนเนี่ย มันจะทำให้แกเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แกเองอะ เป็นคนอยากมาอยู่กับแม่แก แล้วทำไม ชีวิตมันถึงเหลวแหลกแบบนี้
เคยเป็นอย่างฉันบ้าง
ดีนะ ไอ้คนที่ตายอะ มันไม่ใช่แก ถ้าแม่แกกับพ่อเลี้ยงของแกมันเลี้ยงแกให้ดีไม่ได้อะ
เธอเป็นอย่าง
ก็กลับมาอยู่บ้านเถอะลูก
เปล่า ครอบครัวแตกร้าวไม่ต้องการอย่าไปจากฉันได้ไหม
เงาะ เงาะ เงาะนอนดีๆเงาะ เงาะ พี่พี่ไม่รู้จะช่วยยังไงเนี่ย
โลกขวางทางฝันนั้นยิ่งเลือนลาง หนทางขวากน้ำมากมายกลางกัน ไว้เยาว์ไว้งามปล่อยผ่านไปวันวัน เวลายิ่งพันผ่านไปยิ่งไร้ค่า